ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ โอ้มันชันเกินด้วยนี่ มันไม่แน่นครับ ขนาดลูกรังยังไม่แน่นเลยฝนตกใส่ครับ อยู่ที่เทครับ คอยปาดตรงที่เทด้วย งานนี้ค่อนข้าง ครับ ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับไหวเหรอ ดำมันเอียงครับไม่กล้ายก พี่ซนคอยประคองดำ
ไอ้ไม่เปิดเลยโอ้
กำ
ลงไหมไปไม่เปิด
ต้องหาต้องถอยทะแยงมานี่แล้วมั้ง ใส่งี้มันอันตราย มันชันครับ เอา เปิดแล้วแกเอาดินออกแล้ว ต้องเอาเจ้าส้มลายช่วยประคองครับ ตัวมันพอยกปุ๊บดำคันนี้มันไปทางนู้นไงมันเอียงด้วยค่อนข้างจะอันตรายครับ ถอดธงฮานามิ บ้าบ้าบ้า เอา พอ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 ลงดำก่อนลงดำ ลงเลย อันตรายครับ ดินยังเหลือเยอะเลย ต้องแค่ถอยทะแยงเข้านี่ใช่ไหมตรงนี้เวลามันลงปุ๊บมันลงเลยครับ เนี่ยถอยเข้าเนี่ย ถอยทะแยงเข้านี่เลย นี่เดินหน้าไปถอยมานี่ได้ เกาะตูดอีกแล้ว อุ้ย ได้ ได้ โอ้โห โอ้ พี่สน ถอยทะแยงนู่นเอากันมั้ง ถอยทะแยงมาเนี่ย ทางนี้มันชันเกิน เวลามันขึ้นมานี่ไหม
หย่อนเทบนคอนกรีตเลยอะ
หย่อนตูดไปนู่นนะ หย่อนให้อาร์มหย่อนตูด ให้รถมันยืนอยู่บนคอนกรีตอะ ฮะ บอกว่าให้หย่อนตูดบนคอนกรีต อย่างนี้มันอันตรายครับ เปลี่ยนแผนใหม่ เสี่ยสนบอกว่า คนขับแมคโครบอกว่าให้ยืนรถบนคอนกรีตเลย อย่างนี้มันลำบากครับ พอ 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 เออ อย่างเงี้ยสบาย ฮะ สบายเลยเงี้ย
ไม่ออก ไม่ไปแล้ว ไม่ไปอะ
เรารถไถมาปาดก่อน นี่สบายแล้วบัดนี้เอา สบายแล้ว สบายแล้ว นี่ ขุดหลุมเลยก็ได้เนาะ สบายเลยเนาะ ฮะ
ดีแล้วได้เลย
ฮะ ถอย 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 เบรก
ไป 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 ไป
ลงเลย ลงเลย นี่ แมว ถ้าตรงนู้นน่ะมันเสมอตอนเวลา มันเฉียงลงเนาะเวลาเบิ้ลเครื่องขึ้นปุ๊บมันมุดลงไหม
ก็มันถึงไอ้เนี่ยถึงที่ตรงอ่ะ
เออ
ก็มาลองตรงนี้หน่อยนึงก็
ฮะ
รถไฟมา
ทำไม
ที่แรกก็มาลองปั่นตรงนี้หน่อยนึง รถไฟไม่ไหว ไม่เลย
นี่ครับโยนสบายเลย ฮะ
ได้ไม่ออก
แน่นดิ กองมาเลื่อนทึนทึก
เรื่อง400
ฮะ
อย่าพูดออกหมดแล้วให้ที่ยืนด้วยวะ ถ้ามันมีที่ยืนปุ๊บเวลาเทมันจะล้นออก
มาแล้วทอธง ทอธงมิมิเอ้ยไม่ใช่ฮานามิ สายควันครับคันนี้ครับไม่ต้องสืบ สายเลย สายเลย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  เอา เอา นี่ครับสบายแล้วครับยืนข้างบนนะครับ เบา ถอย เดี๋ยวเอา โอ้เต็มเลยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดินหน้าไป พอพอ พอพอพอ อยู่เฉยอยู่เฉย นี่ มือต้องนิ่งครับถ้ามือไม่นิ่งนี่ ทะลุ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ